ซื้อหลายห่อแถมนุ๊กปาย ป๊าด นุ๊กปายค่าตัวเท่าไหร่ พี่ต้องซื้อแคบหมูเติ่งเท่าไหร่ เติ่งถึงจะจ้างนุ๊กปายไปส่งด้วยได้เนี่ย
59 บาทไง ค่าส่ง
ซื้อแคบหมูแถมปายมาด้วยนะ ว่าซั่น เอารูปแถมไปได้ไหม <coughs> เจอกันบ่อยนะ ทำไมไม่ให้มันเซ็นให้สักซองเนาะ จะเอาเป็นของขวัญให้พี่ๆ นะครับ
พ่อ อันนี้มันต้นไหน
พี่เจษ พี่เจษ นุ๊ก
เอ้า
มาดูดิ อันเติ่งเขาส่งอะไรมาเนี่ย
อะไร ยังบอก เนี่ย ไม่รู้ว่า
เติ่ง
ไหน อ๋อ บักเติ่ง
เติ่งต่าง
โอ้ ที่เกิดเล่นเกมกับมันมื้อนั้นดิ
เอาสิ
แม่น เนี่ย ยังไงบอก ครีมสระผมตัวนี้
มาที่ไหน
ครีมสระผมสูตรหนึ่ง ไอ้ครีมนวดผม โอ้ หายดิ เอ้า ครีมสระผมอีกแล้ว ครีมสระผม ครีมสระผม ครีมสระผม
ข้างเลยฟาด ครีมสระผมมัน
ตัวว่าหยังไปครีมสระผมบ่เห็นหัวติ ฮะ
หัวลอย
มันเป็นแค่หัวข่อยเด้อ หัวพ่อข่อยก็เป็นกันเลย
รีวิวให้มันหน่อย ช่วยมันทำมาหากิน หรือมันจะขายไม่ออกก็ไม่รู้ <laughs> ถ้ามึงเจ๊งก็ <laughs> มึงทำตัวมึงเองนะเติ่งนะ กูต้องรีวิวตามผู้บริโภคอยู่แล้ว เพราะว่ากูเป็นผู้บริโภค เราอย่ามาคิดว่าเพื่อนกันต้องรีวิวให้เขาดีๆ ไม่ เราเป็นผู้บริโภค เราก็ต้องพูดตามผู้บริโภค กูก็เป็นผู้บริโภค มึงเป็นผู้ขาย กูเป็นผู้ซื้อ อะไรนี่ ปากกา ปากกาอะไรนี่ มันคืออะไรอะ ส่งมามีแต่ของผู้หญิงทั้งนั้น กูจะใช้ยังไงทีเนี้ย อ๋อ มาสคาร่า นี่เหรอ นั่น กูทาไม่ถูกแล้วเนี่ย อ๋อ ตาดำคร่ำเครียด ส่งอะไรมาให้กู กูก็เครียดแท้ อีเติ่ง อีเติ่งเพื่อนรัก มึงส่งอะไรมาให้กูเนี่ย ลำบากกูอีกแล้ว อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ เอ้า มันเป็นแบบนี้ทุกคน คืออะไร หัวหลุดเหรอ นั่น มึงก็ไม่เขียนอะไรมาให้กู แล้วก็ด้านหลังเป็นภาษาอังกฤษ กูจะอ่านออกไหม ดูมัน ดูมัน นี่คือความไม่รอบคอบของผู้ขายไง แล้วผมจะอ่านออกไหม กูดูรูปกู เอ้า โอ้โห หัวจุก <laughs> หัวจุกหลุด <laughs> ที่ปัดขนตาอะไรแบบนั้นครับ ปัดขนตายังไงครับ ปัดอย่างนี้เหรอ เหรอ อ๋อ แต่ผมเห็นหลายๆ เจ้าเขาจะมีแปรงด้วยนะ แปรงหลุดเหรอทุกคน ที่ปัดขนตาอย่างนี้เหรอ เขาปัดอย่างนี้เลย โอ้ แบบนี้ก็มี ลำบากมากเลยชีวิตตอนเนี้ย กูใช้ไม่เป็นสักอย่าง โอเคนะครับ อันนี้ก็